ค่ะคุณครูชื่อคุณครู panporn songkhacjon นะคะ หรือว่าครูวิค่ะ ผู้สอนวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้เรามาเรียนบทที่ห้า งานประดิษฐ์ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด นะคะ ตัวอย่างคำตอบแบบฝึกหัดค่ะ นักเรียนบันทึกขั้นตอนการประดิษฐ์ และวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ลงในแบบบันทึก หนึ่ง เลื่อยไม้เป็นวงกลม หรือสี่เหลี่ยม แล้วขัดไม้ด้วยกระดาษทราย วัสดุไม้ อุปกรณ์กระดาษทราย การออกแบบ วาดรูปให้เต็มกรอบนะคะ และระบายสี สอง วัดระยะ และทำเครื่องหมายเพื่อเจาะรูใส่ชุดนาฬิกาและแขวนผนัง เจาะรูด้วยสว่านแล้วขัดด้วยกระดาษทรายค่ะ อุปกรณ์ ตลับเมตร ดินสอ สว่าน กระดาษทราย การออกแบบนะคะ ให้วาดรูปให้เต็มกรอบเหมือนเดิมค่ะ และระบายสี สาม เขียนลวดลายตามที่ได้ออกแบบลงในไม้อัดแล้วระบายสีให้สวยงาม วางให้แห้ง อุปกรณ์ดินสอ สีอะคริลิก พู่กัน วาดรูประบายสีนะคะ สี่ ทาชะแลกทับลงบนลายทั่วไป รอให้แห้งอีกครั้ง แลกเกอร์ แปรงสี แล้ววาดรูปค่ะ ระบายสีด้วย ข้อห้า ติดตั้งชุดนาฬิกาที่เตรียมไว้ในบริเวณที่เจาะรู อุปกรณ์ชุดนาฬิกา แล้ววาดรูประบายสี นักเรียนบันทึกผลการประดิษฐ์ของใช้หรือของตกแต่งที่เลือกประดิษฐ์ลงในแบบบันทึกแล้วตอบคำถามค่ะ หนึ่ง เตรียมวัสดุอุปกรณ์การประดิษฐ์ ผลการปฏิบัติดีมาก สรุปพอใจ สอง เลื่อยไม้เป็นวงกลมหรือสี่เหลี่ยมแล้วขัดไม้ด้วยกระดาษทราย ผลการปฏิบัติดีมาก สรุป พอใจ สาม วัดระยะและทำเครื่องหมายเพื่อเจาะรู ใส่ชุดนาฬิกาและแขวนผนังเจาะรูด้วยสว่านแล้วขัดด้วยกระดาษทราย ผลการปฏิบัติปานกลาง สรุปพอใจ สี่ เขียนลวดลายตามที่ได้ออกแบบลงในไม้อัดแล้วระบายสีให้สวยงาม วางให้แห้ง ผลการปฏิบัติดีมาก สรุปพอใจ ห้า ทาแลกเกอร์ทับลงบนลายทั่วไป รอให้แห้งอีกครั้ง ผลการปฏิบัติดีมาก สรุปพอใจ หก ติดตั้งชุดนาฬิกาที่เตรียมไว้ในบริเวณที่เจาะรู ผลการปฏิบัติดีมาก สรุปพอใจ ผลงานที่นักเรียนปฏิบัติ ประดิษฐ์ ใช้งานได้ตามความต้องการหรือไม่ ใช้งานตามความต้องการ ควรปรับปรุงแก้ไขอย่างไร วาดภาพและตกแต่งนาฬิกาให้สวยงามหลากหลาย วิดีโอจบแล้วนักเรียนตั้งใจทำงานส่งครูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ